ทุกคนวันนี้นะคะเรากับมีในช่อง No&Bo ได้ยังค่ะวันนี้นะคะเราจะมา vlog หนึ่งวันว่าเราทำอะไรบ้างวันนี้วันอาทิตย์นะคะอันดับแรกเลยนะคะเราก็จะให้อาหารสองคนนี้ก่อนเลย อันนี้ลีโอนะคะอันนั้นโนโมนะให้เป็นอาหารเม็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารเม็ดของมัน ก็คือมันจะอยู่ในถุงนี้ค่ะ จะเป็นอาหารเม็ดของมัน อันนี้เราก็ให้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะจัดที่ให้มันอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของมันค่ะ นี่ก็จะกินอาหารกันเลย ต่อไปแล้วก็เปิดผ้าม่านเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าไปโรงเรียน ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน เดี๋ยวเราก็จะให้อาหารปลากันเลย นี่ก็จะเป็นปลาของเรานะคะ แล้วเราก็เลี้ยงเต่านะคะ เฮ้ยทุกคน เต่าตายเหรอ ดูดิ ยังไม่ตายนะคะ ตอนนี้มันก็กลับมาเป็นร่างเหมือนเดิมแหละ โอเค เดี๋ยวเราก็จะให้อาหารปลากันก่อนเลย อาหารปลาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้อาหารปลาก่อน มาให้อาหารปลากัน ปลาพวกนี้นะคะ ก็คือมันคลอดลูกได้ไวมาก เราจะให้เป็นกระจายกระจายค่ะ จะให้ไม่เยอะเท่าไหร่ อืม ก็จะประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ให้ปลาทอง ปลาทองของเรานะคะ ตอนนี้เหลือสามตัว จริงๆเลี้ยงเยอะมากคน แต่ว่ามันตายแล้วนะคะ นี่ก็ให้ประมาณนี้พอนะคะ เพราะว่ามันน่าจะกินกันอิ่มอยู่ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำต้นไม้นะคะ <coughs> ต้นนี้ แล้วก็รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว คือตอนนี้ข้างนอกลมแรงมากเลยนะคะทุกคน <laughs> มาเด็กสองคนก็ยังจะกินอาหารกันอยู่นะคะทุกคน กินกันเก่งมาก คนเดี๋ยวเราจะเปิดพัดลมให้เด็กสองคนนี้กันก่อนเลยนะ ทำไมมันมีแฟลชมาเนี่ย เสียบปลั๊ก แล้วก็ เบอร์สาม พัดลมนะคะ มันก็จะถึงเด็กสองคนนั้นอยู่ ไปล้างจานกัน คนเดี๋ยวเรามาล้างจานกันเลย มองเห็นไหมเดี๋ยวเปิดไฟ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาล้างจานเราชอบสีฟ้าแล้วก็เลยเอาลิ้นเป็นสีฟ้าหยิบสไลด์ สองหยดพอ ไข่เราไม่แช่ไว้ เมื่อวานกินอะไรไม่รู้ทุกคนมันจะเป็นแบบเส้นคล้ายๆก๋วยจั๊บนะคะ ก็คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มล้างตรงไหนก่อนตรงไปแล้วกันรู้สึกว่าฟองมันน้อยเกิน อันนี้คือชีวิตประจำวันของเราจริงนะคะคนก็คือตื่นเช้ามาอาบน้ำแล้วก็ต้องล้างจาน เดี๋ยวรอดูต่อไปนะว่าเราจะทำอะไรต่อบ้าง ก็คือต้องรีบล้าง ก็ยังมีภารกิจให้ทำอีกเยอะ ส่วนใหญ่บ้านเรานะคะจะไม่ค่อยมีจานพลาสติกหรือว่าถ้วยพลาสติกเลยเพราะว่ามันจะทำให้พอเวลาเราใส่ของร้อนค่ะเช่นข้าวร้อนอะไรเงี้ยมันจะทำให้ละลายค่ะแล้วก็เลยบ้านเราก็เลยเลือกใช้เป็นจานกระเบื้องนะคะ เมื่อคืนไม่ได้ล้างจานเพราะว่าไปกินข้าวกับยายนะคะก็เลยไม่ได้ล้างกลับมาบ้านก็สามทุ่มแล้ว เราเคยทำคลิป vlog ไปแล้วหนึ่งคลิปค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี สองนะแต่ว่า vlog ครั้งนี้จะนานเพราะว่ามีหลายกิจกรรมที่ต้องทำนะคะให้อาหารแบบี้ล้างจาน แล้วก็อีกเยอะเลยจะไม่ spoil อะไรเยอะนะคะว่าต่อไปเราจะทำอะไรเพราะว่าจะให้ทุกคนดูเอานะว่าเราจะทำอะไร โอเคก็ เราจะล้างพร้อมกันเลยนะเพื่อมันจะได้เสร็จไว ถ้าล้างไม่สะอาดมันมันมันอยู่ เฮ้ยเละหมดแล้ว คนตอนนี้ก็ล้างจานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป กวาดบ้านกันต่อเลยโอเคเดี๋ยวไปกวาดบ้านก่อนนะคะ ทุกคน ทุกคนเราก็กวาดบ้านเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือกวาดบ้านจริงเพราะตอนนี้บ้านสะอาดมากแล้ว บ้านก็ไม่มีฝุ่นอะไรเลยนี่นะทุกคน ก็คือไม่มีฝุ่นอะไรเลย ก็คือกวาดแล้วเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไร นี่นะคะทุกคน นี่เลยเล่นเฮเดนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้นะคะก็คือติดเกมนี้มาก เพราะว่าแม่ให้เล่นด้วย ไม่ได้เป็นเพื่อนแม่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเราต้องเกี่ยวอะค่ะ ผลผลิตไปได้ดี เลเวลยังสี่สิบหกอยู่ใกล้สี่สิบเจ็ดแล้ว
ไปดูฝั่งนู้น
เดี๋ยวก็จะมาปลูก ปลูกเพื่อเก็บไว้นะคะทุกคน <coughs> ผมติด ก็คือต้องปลูกตุนไว้นะ อะไรดีพี่ อันสุดท้าย ให้อาหารมาก่อนเลย <coughs> นี่คือฟาร์มแล้วนะคะ อุ้ยไม่ได้ทำอาหารวัวไว้แน่เลย <coughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราทำอาหารวัวกัน ตุนอาหารวัว คอกนี้ดิ นี่คือหมู เก็บไข่ไก่ด้วย อุ้ยอาหารไก่ก็ไม่มี ก็คืออาหารนี่นะหายากมากเลย ไม่ครบทุกคน ว้าว อันนี้เป็นที่นั่งชมวิวนะคะทุกคน ก็คือชมสวนผึ้ง แล้วก็จะมีที่ชมวิวอยู่ตรงนี้อีก เป็นชมว่าจะทำอะไรนะ <coughs> นี่นี่นี่ ตัดออก ใครมาซื้อของอุ้ยเจ้าของฟาร์มมาซื้อของ เฮ้ยครับคลิก อุ้ยแม่ก็มาซื้อ อุ้ยทำไมครั้งนี้ขายได้เยอะดิเหลืออยู่สามอย่าง ลงขายอะไรดีสตรอเบอรี่เยอะมาก ขายสักสิบลูก ราคานี่ก็แพงมาก ขายร้อยหนึ่งแล้วกัน นี่เราจะขายสตรอเบอรี่สิบลูกราคาร้อยหนึ่งเอาหาย <coughs> โอ้โหอันนี้ก็คือห้าร้อยอ่ะ ก็คือต้องกดจนกว่าจะหนึ่งร้อยใช่ไหม โบนัสก็เล็งนะทุกคน
นี่ดูความของโบนัสนะ
โอเค วางขาย นี่นะคะขายแล้ว แล้วก็ขายพริก แต่ว่าพริกนี่ก็คือขายได้แบบ ราคาแพงอ่ะเอ้ยเรือมาแล้วเป็นการอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้
ก็คือน้ำตาลทรายเหรอนี่คืออะไร
เราจะ
เอ๊ะ มันคือน้ำตาลทรายแดง <coughs> ไม่ได้กินน้ำ
ชอบไหม
ต่อไปต้องทำ แยมรสองุ่น แยมอยู่ตรงนี้ แยมรสองุ่นคืออันนี้ โอ้ไม่ใช่องุ่นราสเบอร์รี่ม่วงเหรอ
สอนวิธีการเก็บแบบนี้
เออเดี๋ยว
นี่โบนัสยังไม่มีข้าวเก็บเลย
อันนี้ก็คือวิธีการเก็บแบบใหม่นะคะใน Hay Day ก็คือแบบเราต้องทำสองมือแบบ เนี่ยทุกคนมันก็จะเก็บได้ แบบเนี้ยจีบออกจีบออก หรือว่าใครไม่ถนัดก็ทำแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ดี ข้าวเรามีเยอะมากเลยทุกคน เพราะว่าเราต้องถ้าวันไหนไม่มีข้าวนะคะเราก็จะต้องไปซื้อเก็บตุนไว้ หาราสเบอร์รี่ม่วง มีฝั่งไหนตรงนี้ก็คือโตเต็มไว้แล้วนะต้นมันเหี่ยว
นี่สวย
บนน้ำมาช่วยรดน้ำหน่อย
โอเคกำลังไป
อยู่ตรงพวกลาม้า เคยทำได้
เดี๋ยวกำลังเข้าไป
ต้องการอีกก่อนเนี่ย
ช่วยเรานะ
หนูต้องตัดทิ้งเลยเหรอเนี่ยไม่มีละขอย้ายตรงนี้ออกแป๊บเพราะว่าเราจะทำการซื้อราสเบอร์รี่ม่วง
มีอีกไหม เฮ้ยต้นนี้อะพี่
มาแทนตรงนี้
ต้นนี้มันเป็นไรอ่ะอืม
จะไปด่วน ต้องออก ไม่ใช่หมายถึงออกจากฟาร์มพี่เจ้า
ไม่เป็นไรออกเข้าใหม่ก็ได้ ดูดูดูเจอ
อันนี้ทำเพิ่ม นะคะทุกคน
อีอี
พอแค่นี้แหละเก็บไปเก็บ
เราจะไปฟาร์ม
<coughs> อ๋อนี่ไงเราจำได้แล้วว่าเราจะทำอะไรนี่ ต้องทำเครื่องเผ็ดอันนี้ เยอะเลย โอ้โหต้องการเยอะ
ขอบคุณนะที่ฟาร์มที่เราให้ไม้ด้วยนะ
ตัวนี้
ขายดอกอัญชันด้วย
แมวนอนหลับ
ฟาร์มนะ
มีอะไรที่ต้องทำ อาหารแพะจะมีเยอะ โอเค อันนี้ก็จะคือ vlog ทั้งหมดของเรานะคะ ถ้าใครอยากให้ต่อ อี พี สาม เดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง No&Bo ด้วยนะคะก็บ๊ายบายไปดูดิอันนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะคะ ไม่ดูยังไงชื่อ
นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูก็ได้ อืม บอกพี่นาโนหน่อยเราทำไงต่อ
นี่นะคะก็จะเป็นชื่อฟาร์มของเรา
แต่เวลาเพิ่มเพื่อน
แต่ว่าตอนเวลาเพิ่มนะคะ มันจะต้องเพิ่มตรงนี้นะคะนี่
สอนได้ว่ากดไปที่ไหนมีกดที่ระบบ
แท็บของเรา ก็คือกดตรงนี้นะคะ มุมมุมข้างล่างตรงนี้ กดแล้วก็จะมีหนังสือให้กด แล้วก็ถ้าใครอยากเพิ่มเพื่อนกับเราให้พิมพ์ตรงนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นชื่อของเรา
ให้แคปเอาไว้นะคะทุกคน
นี่ค่ะสองสอง เจ จี อันนี้คือชื่อของเรา
นี่ให้ดูของนั้นด้วยให้ดูของนั้น นี่นะคะเป็นชื่อของเรา
นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นของโบนัส แอล วี จี สองหนึ่ง นี่ของโบนัส
เราเพิ่งเริ่มเล่นฟาร์มค่ะ มันก็อาจจะดูเล็กๆหน่อย
อันนี้คือของแม่ค่ะ อันนี้คือไม่รู้นะว่าเป็นรหัสอะไร นี่ค่ะ ก็จะเป็น คลิป vlog ของ อี พี สองเรานะคะ นี่ก็จะมีทั้งหมดนี้เลย อันนี้คือฟาร์มของเราทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือตกแต่งเอง เลเวลสี่สิบหกใกล้สี่สิบเจ็ดแล้วทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้นจะสี่สิบเจ็ด ก็จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย